สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์สายพินจากสถาบันสอนทำอาหาร International Cooking Center วันนี้มาทำหมูย่างนมสดกันค่ะ มีเอกสารสูตรแนบไว้ให้ในคลิปแล้วค่ะ สูตรอาหารและวิดีโอดูคู่กันมีอีกหลายเมนูนะคะ ดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ เริ่มต้นจะเตรียมวัตถุดิบหลักคือหมู นิยมใช้เศษหมูติดมันติดพังผืดค่ะ หรือจะเลือกใช้สะโพกหมูที่ติดมันเยอะก็ได้นะคะ คลิปนี้ทางสถาบันขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุน บริษัทเอี่ยมเฮงโมดิฟายสตาร์ชจำกัด จำหน่ายแป้งมันดัดแปร และผลิตภัณฑ์นมข้นจืดคาร์เนชั่น วัตถุดิบต่างๆที่ใช้และอัตราส่วนการตวงให้ดูในเอกสารประกอบนะคะ เริ่มต้นเราจะนำฟอสเฟตมาละลายกับน้ำเย็นก่อนค่ะ เพื่อให้เนื้อสัตว์จับกันเป็นก้อนและกรอบเด้ง น้ำตาลปี๊บจับกันเป็นก้อนให้นำมาใส่โถปั่นละลายก่อนนะคะ แป้งมันดัดแปรจะช่วยให้หมูนุ่ม เพราะว่าอุ้มน้ำเข้าไปได้ดี ช่วยเพิ่มน้ำหนักของหมูและเนื้อเกาะกันได้ดีค่ะ วัตถุดิบต่างๆใส่รวมกันมาปั่นนะคะ ดูอัตราส่วนในสูตรที่แนบไว้ค่ะ นมคาร์เนชั่นมีส่วนประกอบของไขมันช่วยให้หมูนุ่มและหอมนมค่ะ ใช้สูตรเอ็กซ์ต้านะคะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากัน นิยมใช้เศษหมูติดมันและพังผืด จะได้ต้นทุนถูกกว่าเนื้อส่วนสะโพกติดมันนะคะ เข้าเครื่องสไลด์มาให้มีขนาดชิ้นประมาณนี้ และหนาประมาณ สอง มิลค่ะ เทน้ำละลายฟอสเฟตลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ ถ้าทำเยอะในระดับอุตสาหกรรมก็ใช้มิกเซอร์แบบนี้ค่ะ หรือเครื่องสองแขนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำเครื่องปรุงคลุกตามกันลงไปค่ะ หรือจะใช้เครื่องผสมอเนกประสงค์ตัวเล็กแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ผสมเสร็จแล้วดูเนื้อนะคะ เขาจะฟูนุ่มเห็นกันชัดๆเลย แต่รสชาติยังไม่ค่อยเข้าเนื้อนะคะ ต้องใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้ก่อน หนึ่งวันค่ะ นำไปเข้าตู้เย็นช่องเนื้อสัตว์ประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ มาเสียบไม้กันค่ะ หมูถูกหมักอยู่ตู้เย็นหนึ่งวันแล้วเขาจะนุ่มเสียบง่ายค่ะ หรือจะใช้เครื่องช่วยเสียบแบบนี้ก็ได้นะคะ เศษหมูชิ้นเล็กๆเสียบไม้ไม่ได้ ให้นำไปแปรรูปต่อ เป็นเมนูต่างๆ เช่นหมูกระเทียม หมูกระทะ หมูยอ เป็นต้นค่ะ ในเอกสารสูตรที่แนบไว้ มีสอนวิธีทำหมูปิ้งแบบใช้หมูบดด้วยนะคะ มาย่างกันค่ะ วอร์มเตาล่วงหน้า สิบ นาที พอตะแกรงร้อนแล้วก็ทาน้ำมันบนตะแกรงก่อนนะคะ จะได้ไม่ติด เวลาย่างใช้ไฟกลาง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เวลาทำขายใช้เตาย่างแบบนี้จะสะดวกดีนะคะ ได้แล้วกลับข้างนะคะ ยกแล้วกลับ ยกที่ปลายไม้แล้วกลับนะคะ จะได้ไม่หลุดจากไม้ค่ะ สุกแล้วค่ะ หากท่านต้องการเทคนิคการนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มเป็นเวลายาวนาน ก็ติดต่อเข้ามาอีกครั้งนะคะ
ค่ะ จากที่ได้รับชมไป หากต้องการเรียนเพิ่ม ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเว็บไซต์เบอร์โทร แล้วก็ทางไลน์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามในเมนูถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ